สวัสดีครับอิ่มปากนะครับ วันนี้พี่หมีพากินมาอีกแล้ว แล้วก็จะพามากินข้าวมันไก่นะครับ ตรงนั้นตรงเส้น เทียมร่วมมิตร มาเส้นนี้อีกแล้วเพราะของกินอร่อยครับ ช่วงนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นข้าวขาหมูที่เคยถ่ายไปแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีข้าวมันไก่ที่เราจะมากินวันนี้นะครับ นี่เส้นนี้เพราะว่าคนทำงานเยอะครับ เส้นนี้ คนทำงานเยอะของกินเยอะเช่นกัน แล้วก็ไปดูกันนะฮะ
น้องชนะ เตรียมพ่อยังเตรียมพ่อไปแล้ว
พี่เปิดมากี่ปีแล้วครับอย่างเงี้ย
อ๋อ อยู่ตรงนี้ประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแล้วนะ
แต่อายุการทำงานน่ะ15 ปี
เปิดวันไหนบ้างครับ
แต่ คะ
เปิดวันไหนบ้าง
อ๋อหยุดวันจันทร์ค่ะ
อยู่วันจันทร์วันเดียว นะครับกี่โมงครับ
ปิดไม่เกินบ่าย 2
หมด
ค่ะ ข้าวเราจะเน้นเหนียวนุ่มค่ะ
ประมาณของข้าว ไก่กี่ตัวครับเนี่ย
ไก่ประมาณ35 ตัวจ้ะ
เยอะนะ3 ตัวต่อวัน
ค่ะ แต่ก็ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่มาก
ครับ เห็นคนมาลุมเลยวันนี้
ตอนสมัยก่อนที่แท็กซี่ไอ้เนี่ย
มา
แท็กซี่เยอะที่มีปั๊มก๊าซตรงเนี้ย
ครับหมอ
เพราะตอนนี้ปั๊มก๊าซเลิกไปแล้ว นิดนึง ขาไป ลูกค้าขาประจำ พอขาจรมาก็มองว่า เอ๊ะเขาแจกอะไรกัน
<laughs>
ลูกค้าขับรถผ่านบอกเอ๊ะร้านนี้แจกอะไรกัน
แต่ก็แวะมาก็กินอยู่ดีไม่แจกก็กินอยู่ดี
ค่ะ คือเขาอยากรู้ไงว่าเขาแจกอะไรกันแวะหน่อยสิ
ครับ
จากนั้นมาเขาก็เป็นลูกค้าเราประจำเลย
เออ
แต่ก่อนเนี่ยต่อแถวนู้น
เพราะด้วยความที่สงสัย
<laughs> เออ
ตอนนี้
รอรับหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับผม
นี่ครับ แล้วผมจะลองดูนะสั่งกินดูที จริงมากินแล้วทีนึงนะฮะวันนี้มันจะกินอีกที เนี่ยฮะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ร้านนี้บริการตัวเอง เนี่ย หยิบถาดได้เลย <laughs> งั้นผมขออันนี้เลยครับขอ ไก่ต้มทอด จานหนึ่งครับแล้วก็ ไก่สับเหมือนเดิมเหมือนวันนั้น
ไก่เปล่า
ครับ กินนี่ครับ
ไม่ไก่เปล่านี่ก็มาสูงใช่ไหม
ฮะ
ไก่เปล่านี่เอาไก่อย่างเดียวหรือผสม
ผสมเหมือนกันครับ
ผสมไก่สับ
จ้ะ
ไก่สับก็ผสม
ที่ผมถูกใจคือไก่ทอด
ใช่ไหม
ใช่
รสชาติใช้ได้
รสชาติอร่อย
ค่ะ
มันแบบว่า มีความเหนียวนิดนึงผมชอบ
อืม
แล้วก็มีรสชาติ ที่อื่นไม่ค่อยมีเราต้องไปใส่
ใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มเอาเองครับแต่ที่นี้ผมชอบครับ
อ๋อ
มี
ไม่น่าถ้าเด็ก
เค็มๆนิด
ถ้าเด็กเขามากินเนี่ยป้าผมไม่เอาน้ำจิ้มก็ไม่เข้าใจว่ามันเค็มไปไหมลูกบอก
ๆ
ไม่อ่ะมันพอดีแล้วว่าอย่างนี้
ผมว่าผมชอบครับอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้หรือเปล่าเนื้อ <laughs> ได้มาละหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาไก่สับอีกหนึ่ง ครับผมครับ นี่ฮะ ยกถาดมาเลย เสิร์ฟเอง กินเองอร่อยเอง จริงๆผมเน้นอันนี้นะ ซุปนะฮะ มีทั้งผักกาดดองแล้วก็มีฟัก น้ำจิ้ม เต้าเจี้ยวนิดนึงแต่ว่าไม่แรงมาก นะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ให้แต่ว่าผมไม่เน้นเท่าไหร่นะน้ำจิ้มไก่เนี่ยครับตามที่เห็นเลยฮะ ดู ราดไป ราดไป แค่จานเนี่ยคุณเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะประมาณ ไม่รู้อะแต่ก็คุ้มอะนะครับ เดี๋ยวลองไปถามกันด้วยราคาเท่าไหร่ แต่วันนี้ครับมีจะเอาไก่สับอย่างเดียวก็ได้เอาไก่ต้มไก่สับอย่างเดียวก็ได้มาดูดิ กินไงหมดครับเนี่ย ทั้งหมดก็ห่อ ไฮไลท์อยู่นี่ ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลย <laughs> เพื่อ กินเข้าไป ข้าวมัน ข้าวอร่อยในชนะแล้ว ไก่เหนียวนุ่ม ผมชอบไก่ทอดนะครับไก่ทอดที่นี่อร่อย มีรสชาติ มี texture อร่อย เค็มๆนิดๆเหมือนไก่ทอดที่เรากินกับข้าวเหนียว มันไม่ใช่ไก่ทอดแบบว่าชุบแป้งทอดเฉยๆ แล้วผมลืมอะไรหรือเปล่า ผมลืมพริก มันต้องมีนะ ขิงพริกราดไปเลยฮะ กินน้ำซุปให้อร่อยมันประมาณนี้ พี่แกบอกว่าวันหนึ่งมีคนมาจอดรถ ถามว่าที่นี่แจกอะไรกันคนมุงเยอะ ชอบอ่ะ ไก่ทอดที่นี่ไม่เหมือนใคร เนี่ย ราดไปเลย จริง มากินรอบนึงแล้วนะฮะ2 วันที่แล้ว2 วันต่อมา มาอีกครับ วันนั้นผมมา มีรถเมล์มาจอดข้างๆร้านแล้วก็ กระเป๋ารถเมล์ถือชามเดินมา เอาชามมาคืน ก็คือ คงจอดมาซื้อก่อนอ่ะพอซื้อเสร็จกินเสร็จแล้วก็เอาจานมาคืน จอดไม่ได้ยังลงมา ขึ้นไป อร่อย เดี๋ยวเราไปคุยกับ <coughs> พี่เจ้าของร้านอีกทีไป แล้วนี้ไปห่อด้วยกลับบ้าน พี่ชื่ออะไรฮะร้าน
ชื่อ ที่ร้านนครข้าวมันไก่ค่ะ
ชื่อร้านอะไร ครับ พี่ชื่อพี่อะไรนะฮะ
ชื่อพี่สุวรรณีค่ะ
พี่สุกนีเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนที่จังหวัดยโสธรค่ะ
เป็นยโสธรนะ
ค่ะ
แล้วมาชื่อร้านข้าวคอนนะข้าวคอนข้าวมันไก่
พี่ผู้ชายก็ชื่อพี่นครนะคะ
อืม
ตั้งชื่อร้านคือชื่อพี่ผู้ชายไปเลยค่ะ
นี่ใช่ไหมใช่ไหมฮะ อืม
พี่นคร
ครับ
อ่า
ข้าวมันไก่แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ
มีผลไม้ด้วยค่ะ
กินเสร็จแล้วก็
ผลไม้ขายถูกค่ะ15
มาต่อผลไม้
บาทอ่ะ
ถุง15 บาทอ่ะ
ค่ะถุงละ15 บาทเลยค่ะ
อืม เลย
ไม่แพงค่ะที่นี่ขายไม่แพง
อืมอร่อยนะเป็นข้าวมันไก่สไตล์ไหนครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วสูตรเขาก็จะเป็นสูตรไหหลำนะคะแต่
อืม
ยุคใหม่นี้มาดัดแปลงใหม่
อืม
มาดัดแปลงใหม่ก็คือว่าลูกค้าส่วนใหญ่ จะแบบเน้นรสชาติที่แบบ
ครับ
เปรี้ยวออกเผ็ดเงี้ยค่ะน้ำจิ้มสูตรไหหลำเราจะออกหวานแต่ที่นี่คือจะดัดแปลงขึ้นมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่กินเผ็ด
อืม อืม
เปรี้ยวหวานค่ะ
ครับ
คือจะไม่เน้นหวานเหมือนคนสมัยเก่าแล้วค่ะ
อืม
ที่นี่มีได้ เขาเรียกว่า
เปรี้ยวตัดนิดนึงเนาะ
สามรสเลยค่ะค่ะ
ตัดนิดนึง
ค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดนึงค่ะ
ครับ
คือมันจะเผ็ดนำอะค่ะที่ร้านจะเน้นเผ็ดนำเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนนะคะมี
แต่ผม <laughs> ครับ
พริกขิงค่ะ
พี่ขิงเนาะกันเลี่ยนเนาะ
กระเทียมให้บางทีบางร้านคือเต้าเจี้ยวเยอะเกินมันก็จะออกเค็มไป
อืมอืมอืมใช่ฮะ
ก็คือ
แล้วก็จะมีกลิ่นเต้าเจี้ยวเยอะ
ได้สูตรมาเรามาดัดแปลงเอาคือแรกๆที่มาขายเนี่ย
ครับ
คือต้องถามลูกค้าก่อนอันดับแรก
อืมเนาะ
ลูกค้าโซนของเราจะออกจะเป็น ผู้ชายวัยรุ่นด้วยซ้ำ
ครับ อืมอืมเพราะคนทำงานเนาะ
ส่วนใหญ่ใช่ค่ะคนทำงานเขาจะเน้นคนทำงาน
ครับ
แล้วก็ออฟฟิศเงี้ยเขาจะกินออก เผ็ดเผ็ดนำเปรี้ยวนำ
อืมอืมผมก็ชอบเผ็ดๆนะ
ค่ะ
เติมได้เติมพริกได้
ใช่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับขนาดเผ็ดมาก
นะครับคนทำงานเยอะเนาะมากินนี่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ร้านเริ่มแน่นแล้วนะเนี่ย โอ้ตรงนู้นเลย
ช่วงนี้ยังซาหน่อย
อืมอืมนู่น
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่ยังไม่มีโควิดอ่ะต่อแถวถึงนู่นเสาไฟเลย
ครับ <laughs>
<laughs> ต่อแถวถึงนู่นเลยเสาไฟ
เมื่อก่อนที่มีปั๊มไหมต่อถึงปั๊ม
ใช่ค่ะปั๊มก๊าซ
อืม
เลิกไปแล้วปั๊มก๊าซของแท็กซี่ค่ะตอนเช้าเนี่ยก่อนจะออกรถอ่ะมาเติมก๊าซเสร็จอ่ะต้องมาจอดรอ
อืม ครับ
จอดนอนรอ บางคนช่วยจัดร้านด้วย
<laughs> เออ
เออ
อือหือดูข้าว
ลูกค้าเริ่มรู้เปิดมาที่นี่ประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแล้วนะ
7 ปีแล้วค่ะลูกค้ารู้แล้วค่ะ
อืม
ลูกค้ารู้แล้วว่า
แต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้ผมเพิ่งมา <laughs> แต่บางทีแบบว่ามันจอดได้นะแต่บางทีผมบางคนก็แบบขับเลยไปนะเพราะตรงนี้มันจอด
<laughs> ค่ะ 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 บางทีอะลูกค้า
การที่จะแบบ ไม่สังเกตนะต้องสังเกตดี
ลูกค้าอะ ตอนก่อนที่น้องร้านน้ำยังไม่มาเนาะก็จะเป็นร้านเราเนี้ยมองมามันจะมีร่มเป็นสีสีมานี้มันจะเห็นง่าย
อ่า ครับ
แล้วตอนนี้ก็แบ่งปันกันอยู่ด้วยกันแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้ารถเมล์หรืออะไรเงี้ยเขาจอดยาก
ครับ
เขาก็จะมีเบอร์โทรเขาก็จะโทรแล้วก็บีบแตรแล้วก็ยื่นส่งเลยให้มีคนส่งให้เพราะ
โทรมาสั่ง อื ม
เป็นการที่ว่าเราไม่ต้องรถมันติดแล้วก็การเป็นว่า
อ่า
มันจราจรติดขัดแล้วแล้ว
ครับ
มันจะยุ่งยากต่อการที่ลูกค้าไม่ต้องหาที่จอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีก็มีเบอร์โทรโทรสั่งได้
ครั้งที่แล้วผมมาก็เห็นพี่เนี่ยรถเมล์มาจอดเทียบเนี่ยแล้วเอาจานมาคืน
ใช่ไหมคะ ค่ะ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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ก็มี แปลกดี ก็มันจอดไม่ได้นะรถเมล์เนาะ
ค่ะค่ะค่ะต้องทำทุกวิถีทาง
ครับฝากอะไรถึงลูกค้าไหมครับเนี่ย
อ๋อฝาก ให้มาแวะ ชิมได้นะคะที่ร้านนครข้าวมันไก่ตรงข้ามศุภาลัยเวลลิงตัน
ครับ ครับ
1และข้างสถานทูตเกาหลีนะคะถนนเทียมร่วมมิตรค่ะ
ข้างๆสถานทูตเกาหลี ครับขอบคุณครับผมพี่ครับก็เนี่ยครับ
ค่ะ
ร้านนครข้าวมันไก่นะครับ ก็ ผ่านไปแวะมาได้นะฮะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ อยู่ข้างๆทางถนนเทียมร่วมมิตรคือคนขาประจำก็มีอยู่แล้วแหละแต่ก็ร้านนี้อร่อยครับเป็นอีกร้านที่แนะนำนะฮะ นี่นะครับน้ำจิ้มอร่อยครับข้าวอร่อยไก่อร่อย ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับขอบคุณครับ